เราต้องกันในรอบที่หนึ่งของการรำถวายมือบูชาครูในจังหวะตะลุงและกันนะครับนำเสนอกันในผลงานเพลง หน้าไม่ทันสมัย
พยานถ่ายตรงนี้นะห้ามมาไปนะ เพราะขอให้เอาการใช้ร่องเดียว
หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มไม่ทันสมัย เพราะยิ้มไม่หวานน้องจึงได้พลาเปลี่ยนใจ ไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่ว่าเขาใส่ว่าใจบานคอ หน้าคนรักใหม่ คงไม่ชื่นใจแจ่มจันทร์ เฝ้าฝันไม่ทันได้เข้ามาขอ น้องนางก็ดี พี่ไปเขาเชื่อดคอก็ควงผู้ชายละหล่อที่มันเอาต่อต้องก็เลยดี เพราะหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัยเหมือนเสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้งร้อยปี เพราะแฟนคนใหม่ของมันไม่ชื่นใจละสิ น้องจึงเห็นพี่เป็นของที่ไม่มีราคา หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มไม่อย่างคนเววา คงลาสมัยหยุดที่ผู้ชายบ้านนาอย่าไปชอบใครดีกว่าโนตัวนา ไม่ทันสมัย
เราจะในรอบที่หนึ่งนะครับกับการร่ายรำถวายบูชาครูบาอาจารย์ในจังหวัดตะลุงกันด้วย
เพราะเสื้อพี่เก่าไม่ทันสมัย เหมือนเสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้งร้อยปี เพราะแฟนคนใหม่ของมันไม่ชื่นใจละสิ ว่าน้องจึงเห็นพี่เป็นของที่ไม่มีราคา หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มไม่อย่างคนเววา มันลาสมัยอยู่ที่ผู้ชายบ้านนะอย่าไปชอบใครดีกว่าโนตัวนา ไม่ทันสมัย
ต่อกันในรอบที่สองเป็นจังหวะสามชาติแล้วกันนะครับนำเสนอในงานเพลงคอยน้อง12 เดือน
โอ้ไฟ
เฮ้ยชา ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกราพี่คอยพันตาไม่มาบ้านเรากุมภา หน้าไม่เคยได้ข่าวคนดีน้องไป บางกอกน้องเคยบอกกับพี่ ว่าสิ้นปีนี้คนดีกลับ
คุณยุพาติ๊กเกอร์ออกครับ
มีนา
ก็มุมไหนมืดช่างยอดจะเดินเร็วนะครับเพราะมืดมาก
นั่งกอดเข่าคอยสาวกลับมาทุกวันตั้งตาคอยหาแจ่มจันทร์ จวบจนละถึงวันสงกรานต์เดือนห้า เมษาหัวใจ พี่ยังห่วงคอยจนร่วงพฤษภา ทิ้งไอ้หนุ่มบ้านนาคอยหามิถุนาก็ผ่านเลย ไกล เฮ้ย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  ย่างเดือนแปดฝนโปรยลงมากรกฎายิ่งพาเศร้าใจเราเคยร่วมไปทำบุญวันเขา พรรษาน้องคง ลืมสิ้นลืมไอดิน ริมน้ำไปหลงอยู่เมืองฟ้า สิงหาถึงกันยาไม่มี อานง เฮ้ยเฮ้ย เดือนเก้าเข้าเดือนตุลาเดือนพฤศจิการอมาเรมปี วันเพ็ญไม่มีน้องพี่มาร่วมลอยกระทงที่ยัง น้ำมันจนทำบางหาดน้ำลง น้องพี่ไปลงเจ้าคงไม่กลับคืนบ้าน เรา
สำหรับขั้นตอนของการไล่รำบูชาครูบาอาจารย์จากคณะนางรำสาวสวยทั้ง 8 คณะ 8 เวทีนะครับผ่านพ้นไปอย่างครบถ้วนเดี๋ยวให้สาวๆกลับเข้ามาประจำที่รอที่จะต้อนรับร่วมสนุกกับแฟนๆนักรำที่มาร่วมกิจกรรมด้วยกันในค่ำคืนนี้นะครับอย่าลืมนะครับนอกจากอุดหนุนบัตรรำวงอุดหนุนเก้าอี้จากทางคณะกรรมการในส่วนของซุ้มรับบริจาคก็ยังคง
ทุกมุมเลยมองไม่เห็น ครับ FC ครับ
ดำเนินควบคู่ไปกับในส่วนของเวทีรำวงท่านสามารถจะไปร่วมบริจาคไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองอาหารแห้งเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มทุกชนิดได้ควบคู่กันตลอดเวลาจนกว่ากิจกรรมตรงนี้จะเลิกนะครับยังไงก็เวลาน่าจะประมาณไม่เกินเที่ยงคืนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตฝากกติกาการร่วมสนุกกันไว้สักนิดหนึ่งนะเราจะเห็นว่าเราขึงบริเวณไว้ชัดเจนนะครับทุกท่านที่ก้าวเข้ามาในบริเวณฟอร์เวทีรำวงของเราขอความกรุณาไม่ถือสิ่งของเสพติดทุกชนิดเข้ามาในบริเวณฟอร์รำวง
แต่มันเข้าทุกมุมเลย